เอาบาดนี้ เห็ดปวก เห็ดไข่ เห็ดกอ เห็ดนาแล เห็ดขาบ้วง เอาบาดที่นี่ เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าเราไปสายแล้วก็ฝนมันตกเนาะ มันก็สิเซอะ เซอะหน้าดิน เฮ็ดให้อ่า เฮ็ดให้หน้าดินมุ่น แล้วก็เห็ดมุ่นไปนำเนาะพี่น้อง แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้เห็ดปวก เห็ดนาแลนาเห็ดกอ ดอกแดงๆนี่เนาะ ไปฝากพี่ฝากน้องเนาะนะคะ ไปในป่ามาฮอดเดี๋ยวนี้พี่น้อง พุ่นอุปกรณ์เก็บเห็ดเนาะ อยู่ในป่าก็ถ่ายคลิปไว้แน่แล้วล่ะ เล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ว่านี่ก็อยากได้เพิ่มคลิปแหน่จักคลิปสองคลิปเนาะ ให้พี่น้องได้มารับชมนำกันนะคะ เป็นบรรยากาศของการเก็บเห็ดมาใหม่ๆเนาะนะคะ แต่ว่ามันก็บ่หลายคือเห็ดเผิ้งดอก แต่ว่าเห็ด เห็ด เห็ดปวกแล้วก็เห็ดไข่นี่เป็นสิ่งที่คนไปเก็บเห็ดชอบที่สุดนะคะ ถือว่าหมานถ้าได้เห็ดปวกเนาะ เพราะว่าเห็ดปวกนี่มันแกงแซ่บนะคะ เห็ดไข่นี่มันก็ป่นแซ่บเด้พี่น้อง นี่นี่นี่เห็ดไข่นี่ จุ่มน้อย นี่จุ่มบานเนาะ นี่ป่นหอมย่างเนาะ ย่างใส่หีบเนาะ นี่ก็เป็นเห็ดกอ บัดนี้ก็สิไปหาบักบวบจ้ะพี่น้องมาแกงเนาะ หาบักบวบมาแกงใส่ นี่เห็ดปวก นี่เห็นบ่พี่น้อง เขาหัก เพราะว่าเรา อ่า ขวดน้ำเรา เราทับเนาะ ขวดน้ำเราทับ อ่ะ นี่เขาก็โดนขวดน้ำทับหมดเลยเนาะนะคะ เสียหาย จริงๆแล้วอ่ะขวดน้ำมันต้องแยกแหละ แต่ว่าโทรศัพท์เราน่ะไปทับเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้ดอก มันถูกฝน มันก็จะแบบบ่ บ่อันนี้ปานใดนี่ล่ะ เป็นชีวิตของชาวนาอีสานเนาะนะคะ พอเวลาเก็บเห็ดได้ก็ดีใจเนาะนะคะ เพราะว่ามันดอกสวยดอกงามก็จะต้มน้ำแล้วก็ใส่น้ำเกลือจักหน่อย แล้วก็เฮ็ดให้เป็นเป็นน้ำอุ่นน้ำร้อนนั่นล่ะ แต่ว่าจะอาบน้ำก่อนแล้วก็เอาไปแกงอยู่บ้านลูกเนาะ ก็สิซื้อตำบักหุ่งไปกินไปหยัง เพราะว่าบรรยากาศมันได้ฟีลพี่น้อง บรรยากาศมันฟินเลยล่ะบ้านทุ่งนะฮะ บรรยากาศมันอยู่กับทุ่งนานะคะ มันก็สิบรรยากาศดีจักหน่อยประมาณนั้นเนาะนะคะ ไปเก็บเห็ดเป็นหยังคือได้หอย <laughs> ไปเห็นหอย ก็เอาหอยมานำ มันงาม มันน่ารักนี่แหละ เอามาประกอบวิว เห็ดปวกกำลังจะออก เนี่ย เห็นบ่เธอ กำลังงามๆเนาะ ถ้าเป็นคนก็กำลังเป็นสาวเนาะ สองดอกเนี่ยกำลังงามๆเลย เห็ดปวกกำลังจะออกแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้นี่มันร้อนมันอ้าวเนาะ อันนี้เป็นฝนมันตกแรง ถ้าฝนตกแรงนี่มันสิเป็นลักษณะนี้ล่ะพี่น้อง มันจะเป็นแบบ อ่า ถ้าฝนตกมากๆหนักๆ ดอก ดอกเห็ดมันจะมุ่นนะคะ มันจะมุ่น มันบ่ค่อยงาม คือแบบมันจะซ่อนอยู่ในใบไม้นั่นล่ะ ถ้า เอ่อ ฝนตกบ่แรงมันก็สิบ่กระแทกดอกเห็ดเนาะ แต่พอฝนตกแรงมันก็จะดอกบิ่น แล้วก็ถูกฝนแหน่ก็สิผุแหน่อิหยังแหน่เนาะ แต่ว่าก็ไปล้างลวกแกงต้มได้อร่อยนะคะ แล้วก็ใส่บวบ ใส่ใบแมงลัก ผักอีตู่ลงไปพี่น้อง แล้วก็ ใส่ยานางพร้อมแฮ่งแซ่บเพราะว่ามันจะหืน นี่เห็ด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 กอนี่เห็ดหน้าแดงนี่นะ มันจะหืนคันเราบ่ใส่ยานางนะคะ แล้วก็อยากได้คลิปมาฝากพี่ฝากน้องอะล่ะเนาะจักห้าหกนาทีเนาะเมื่อกี้นี้ก็ได้มันอยู่ในตา อ่าคลิปนี้ก็ก็อยู่ในถาดเนาะอยากเอาอยู่ในถาดมาฝากพี่น้องนะคะ นี่หมวกกับอ่าอุปกรณ์เก็บเห็ดเพิ่งเอามาเดี๋ยวนี้ แล้วก็กระตาน้อย เทออกมาว่าหั่นมันก็จะมุนแหน่จักหน่อยเพราะว่า ขวดน้ำทับโทรศัพท์ทับเนาะเนี่ยบ่ได้เอากับเป้เป้จังซี่มีเพเป้พายหลังไปก็จะพอดีแหละแต่ว่า มันก็จะเกะกะแหน่เนาะเพราะว่าฟ้าวๆมื้อเช้านี้ฟ้าวเขาเจ้าไปเก็บมาได้เป็นกระตาแล้ว มื้อเช้านี้สนทางโรงเรียนเขาเจ้าได้มาเป็นตาแล้วเพิ่น เขาเจ้าเก็บมาได้เป็นกระตาแล้ว เจ้าของก็เลยว่าโอ๊ยมันสิยังอยู่บ่ล่ะสวยปานนี้ว่าซั่นก็เลยเสี่ยงไปซื่อๆเนาะแต่ว่าแต่แต่ได้เล็กๆน้อยๆส่ำนี้ก็ได้แกงหนึ่งแล้วล่ะเนาะปากสองปากก็คืออิ่ม แต่ว่าแกงใส่ยานางหมู่เพิ่นสิเอายานางไปคั้นเจ้าของก็สิล้างเห็ดไปเนาะ แล้วก็นั่นแหละต้มน้ำลวกแล้วก็ล้างเลยแล้วก็ไปแกงอยู่พู้นแล้วก็สิสั่งตำบักหุ่งไปกินเนาะ อ่าอย่างน้อยก็ได้ใส่ อ่า บักบวบมันก็สิแซ่บ แล้วก็ใส่ตะไคร้ลงไป บัดเราสิปรุงเราก็ถิ้ม ผักอีตู่ใบแมงลักนั่นล่ะผักอีตู่ใบแมงลักภาษาบ้านเราเอิ้นใบแมงลักเนาะ แล้วก็ใส่ เอ่อพริกหลอ ลงไป ตำพริกตะไคร้เดี๋ยวก็สิมีคลิปตำแกงเห็ดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะนะคะนี่คือความเป็นอยู่ของคนอีสานบ้านของเรานะคะอย่างน้อยก็ได้มาฝากพี่ฝากน้องจักห้านาทีนะคะ พอได้เอ่อมีคลิปมีวิวนำเพิ่นแหน่เด้อนะคะคันผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็ขอบคุณเด้อพี่น้องเนาะนะคะทุกกำลังแรงใจเด้อนะคะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องข้าวหอมนฤมล Channel นำแหน่เด้อนะคะนี่เห็ดปวกกำลังจะออกเนาะนะคะเห็ดปวกพวมสิออก กำลังงามเห็ดปวกแล้วก็ ก็จะเป็นดอกมันถูกฝนแต่ว่าเขาเจ้าเก็บมาได้กระตาหนึ่งแล้วมื้อเช้านี้ เขาเจ้าเก็บมาได้กระตามันถูกฝน นี่นี่เห็ดไข่นี่ไข่ กำลังออกแต่ว่าบ่ทันได้หลายปานใดเนาะเนื่องจากฝนมันล้าง ใบไม้ไหลมันแปลนเกินไปต้องอีกสักสองสามมื้อพอดีให้ดินมันแห้งกว่านี้นะ เพราะว่ามันมันมันมุนว่าง่ายๆว่าฝนตกถือมันมุน เพราะว่าฝนกระแทกตั้งแต่เมื่อวานยามมื้อแลงจนฮอด แม่น อีกสองมื้อข้างหน้านี่คือโอเคเลยถ้ามันแห้งมื้อนี้ฝนบ่ตกซ้ำอีกมื้ออื่นไปหาก็ได้คือกันเนาะมันก็กำลังออกแต่ว่าส่วนมากจะเป็นเห็ดกอแดงมากกว่าแต่ว่าเห็ดปวกนี่กำลังเริ่มออกแล้วเนาะถ้าเราไปโชคดีเห็นมันก็ นั่นแหละเอ้าเมื่อกี้ฉันคือบ่เห็นเสียม เธอไปเอามาแต่ไส อิหยังเธอสกอร์เปียนบ่ สกอร์เปียนหลายเด้อพี่น้อง <laughs> เนี่ย สกอร์เปียนกำลังจะเข้าบ้านเราอีกแล้ว อย่างนี้แหละถึงไม่อยากอยู่ต่ำๆเนาะขึ้นไปอยู่ชั้นเทิงก็ก็ยังขึ้นไปนอนเทิงเตียงย้อนหยังย้อนสกอร์เปียน <laughs> เอ่อ ขอบคุณพี่น้องเด้ออย่ามาใกล้ข่อยข่อยย้านข่อยขนคิงลุกพุ่นสกอร์เปียนมาเลยพุ่นเอ้ยเว้ยเว้ยเว้ยหลานข่อยเอาสกอร์เปียนออกจากบ้านแล้วพี่น้องหวาดเสียวหวาดเสียวเอาขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะเห็ดปวกเห็ดปวกพี่น้องเห็ดไข่เห็ดไข่พี่น้อง ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเจ้าของช่องข้าวหอมนฤมล Channel เลยเด้อค่ะ เดี๋ยวจะไปแกงให้ดูอีกหนึ่งคลิปเนาะนะคะ เห็ดปวก เห็ดไข่เนาะนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ